ทีนี้นอกจากแบบเหล่านั้นแล้วยังมีอีกคำหนึ่งนะฮะก็คือคำว่า default ที่จริงคำว่า default นี่เรียนมาตั้งแต่เรื่องของ variable นะครับบทที่2อ่ะ นะฮะในการสร้าง procedure คุณสามารถกำหนดค่าเริ่มต้นค่า initialize ให้กับ parameter name ได้ เช่นรูปนี้นะครับ pname department กำหนดค่าเริ่มต้นให้เป็น unknown ploc กำหนดค่าเริ่มต้นให้เป็น 1,700 ไม่ต้องสงสัยนะว่าคำว่าเท่ากับกับ default ต่างกันยังไงคำตอบคือเหมือนกันเลือกเขียนเอาอย่างไรก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะเขียนแบบนี้มันง่าย แต่ในเอกสารมันจะเจอคำนี้เป็นหลัก นะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับ อันนี้ผมไม่พูดถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมพูดถึงวิธีการเรียก execute as def เรียกชื่อ procedure มันไม่เห็นส่งพารามิเตอร์ไปเลย ได้เช่นกัน ถ้าพารามิเตอร์ดังกล่าวมีการกำหนดค่า default ไว้ให้แล้ว แสดงว่าเรียก procedure as def ในครั้งที่ 1 ใน table department จะมี record เกิดขึ้น โดย record นั้นจะมีค่า department name เป็น unknown แล้วก็มีค่า location เป็นอะไรครับ 1,700 มีค่า default ไง ถ้าไม่มี default เดี๋ยวมันเกิด exception error อะไรของมันก็ไม่รู้ เราใส่ default ไว้ อันที่สองครบไหมครับ ครบ แต่แบบนี้เป็นแบบอะไรครับ แบบ name หรือแบบ position ครับ ไม่ใช่ทั้งสองแบบเป็นแบบ mix เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวที่หนึ่งส่งแบบอะไรครับ position advertising ลงที่แผนกโฆษณา แล้วตัวที่สองเป็นแบบอะไรครับ name notation ใช่ไหมครับ ลงที่นี่ ชัดเจน ถ้าผมถามว่าผมเอา ploc ขึ้นก่อนได้ไหม ไม่ได้เจ๊งแน่นอน ต้องเอาแบบ name ขึ้นก่อน เอาแบบ position ขึ้นก่อน แล้วค่อยตามด้วยแบบ name นะครับ อันที่สามขอโทษนะครับ อันที่สองเนี่ย ค่าใน table จะเป็นอะไรครับ ค่า default ถูกใช้ไหม ไม่ถูก เพราะว่าค่าจะโดน override โดยค่า advertising กับ1,200ส่วนอันที่สามเนี่ย ส่ง ploc ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานได้ไหม ได้ เพราะอะไรครับ p name จะเป็นอะไรครับ unknown p loc จะเป็นอะไรครับ1,200ถามว่าแบบนี้นะครับ ถ้าผมส่ง1,200ไปตัวเดียวได้ไหมครับ ไม่เขียน p loc นำหน้า error ไหมครับคำตอบคือ error P name กับ P name เป็นอะไรครับ ตัวอักษรเพราะนั้นมันจะรับกันไม่ได้ ต้องประมวลให้ได้คือ parameter mode การ pass ค่าแบบ name แบบ position การกำหนดค่า default ให้เหมาะสมเข้ากันได้กับการเรียก คือทั้งหมดนี่มันต้อง align ไปด้วยกันทั้งหมด เห็นไหมครับ ทั้งชุดเลย พูดรูปนี้ เราจะเข้าใจแบบง่ายก็ง่าย จะเข้าใจแบบยากมันก็ยากนะครับ Call procedure แบบวนลูป อันนี้ผมเขียน procedure อันหนึงขึ้นมาครับ ชื่อว่า process employee คือผมได้รับหน้าที่มาว่าเจ้านายสั่งผมมาว่า ขณะนี้ รัฐบาลได้สั่งประกาศค่าแรงขั้นต่ำเป็น 300 บาท โรงงานของเราเนี่ยแผนกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตสมมตินะครับ ราชการมีพนักงานทั่วประเทศ ไม่ใช่พันไม่ใช่หมื่นนะ อาจจะเยอะมากก็ได้นะครับ โรงงานด้วยอาจจะ70,000 80,000 คน คุณมีหน้าที่อัปเดตเงินเดือนของพนักงานทุกคน ปรับให้มีอัตราขั้นต่ำเป็น 300 คุณจะทำยังไงครับ เขียนคำสั่งอัปเดตทีละบรรทัดเหรอ วนลูปเหรอ หรือยังไง เชื่อว่าคุณควรจะเขียน procedure อัปเดตบนเซิร์ฟเวอร์เพราะว่ามันควรจะเร็ว เพราะว่าการอัปเดตแบบ 300อาจต้องมีสมการอื่นๆเข้าไปเกี่ยวข้อง ปัดเศษ มีการเบิกค่าใช้จ่ายลูกเต้า อะไรอีกมากมายอยู่ข้างในนะ มันต้องเขียน procedure อย่างรูปนี้เขียน procedure ชื่อว่า process employee procedure นี้นะครับ ภายในมีการใช้ cursor ด้วย ภายในมีการใช้ loop ภายในมีการเรียก procedure ข้างนอกอีกต่างหาก แสดงว่ารูปนี้จุดประสงค์คือเขียน procedure แล้ว call procedure แล้ว procedure ที่ถูก call มีการวน loop เรียก อาจจะเรียก 70,000 รอบ procedure ตัวนี้มีการเล่น cursor ด้วย มันอยู่ที่ว่า procedure นี้ทำงานใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้าหนึ่ง procedure อย่างนี้เวลาเรียกที่ผมเคยเห็นนะครับ ใช้งานทำงาน 15 วินาที loop 70,000 รอบ คุณก็เอา 70,000 คูณกับ 15 วินาทีเข้าไป แล้วถ้าใน loop นี้มันไม่ใช่เรียก procedure เดียว มันมีการเรียก 5 procedure ต่อเนื่องกัน 70,000 รอบ procedure หนึ่งทำงาน 10 วินาที ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดข้างในมี 5 procedure ก็คือ 50 วินาทีต่อ1 loop 70,000 loop เท่าไหร่อ่ะ ก็นั่งรอกินข้าว แล้วถ้ามันไม่มี loop เดียวมันมีหลาย loop เป็นไปได้ไหม เยอะแยะตอนนั้นผมรู้สึกว่าที่ Oracle เนี่ยได้รับโจทย์มาว่าการไฟฟ้าจะต้องออกใบเสร็จรับเงิน ภายในเขตตะวันออกชลบุรีอะไรตราดอะไรเงี้ย เก็บเงินให้ทันออกบิลเนี่ยออกบิลไม่ได้ออกนานกว่าหลายวันนะก็ให้เวลาออกบิลแค่วันสองวัน แล้วต้องออกให้เสร็จ ถ้าออกไม่เสร็จเก็บเงินไม่ได้ต้องข้ามเดือนออกล่วงหน้าก็ไม่ได้เพราะว่าเราจะไม่รู้ว่า มันมีเรื่องของการติดงบอ่ะ เขาออกบิลไม่ทัน ออกบิลไม่ทัน เก็บเงินไม่ได้ต้องไปปรับ procedure มีการ loop อย่างเงี้ยแล้วข้างในใช้เวลานานต้องไปจูน ไม่ใช่จูน procedure process employee แต่ต้องจูน procedure ด้านในไปไล่ข้างใน นะครับขนาดออกบิลไม่ทันเนี่ยคุณคิดดูประชากรเยอะแค่ไหน หนึ่งใบเสร็จรับเงินเนี่ยนะออกยากมากสำหรับราชการถ้าเป็นทหารผ่านศึกที่บ้านเบิกไฟได้อันนี้ทหารแบบนี้ลดไฟกี่เปอร์เซ็นต์ลดเท่าไหร่ลดกี่เปอร์เซ็นต์นี่มีโปรโมชั่นมีโอ้โห ไม่รู้เขียนได้ยังไงนะต้องเขียนอย่างนั้น นะครับเงื่อนไขเยอะมาก รูปนี้เนี่ย cursor เขาทำอะไรฮะ จำได้ไหมครับ cursor นี้ ผมยังไม่พูดถึงตัวที่มาคือจริงๆแล้วเนี่ยมันคงจะมีตัวอื่นเนี่ยมันเรียกอันนี้อีกทีหนึ่งแล้วไอ้เจ้านี่เรียกเจ้านี่อีกทีหนึ่ง แต่ว่าผมไม่รู้ว่าข้างนอกเรียกมายังไงเดี๋ยวให้ว่ากันรู้ว่าตัวนี้มันสร้าง cursor แล้วเกิด cursor area ขึ้นใน memory เป็นข้อมูลอะไรครับของพนักงานทั้งหมด รอจากนั้นใช้คำสั่ง for mrec ถ้าเราจำได้นะครับคือการสร้าง record ขึ้นมา fetch เนี่ยออกมา1อันแล้ว loop ไปเรียก procedure หน้าผ่านมาแล้ว 4-5 หน้าเราไปดูแล้วส่งพารามิเตอร์ไป พารามิเตอร์นี้นะครับเราส่งเป็นอะไรไปครับ value ที่อยู่ใน record คือ mrec จุดอะไรครับ employee ID แล้วก็ส่งเลข10ไป10คือ 10% ส่งไปปุ๊บมันทำงานถามว่าถ้า procedure ที่เราไป call ชื่อว่า raise salary ทำงานแล้วมันเกิด exception โปรแกรมนี้ทำงานต่อหรือเปล่า คำตอบก็คืออาจจะตายก็ได้ทำงานได้500รอบแล้วตายเหลืออีก 69,500 รอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง handle exception ไม่ให้ตาย สำคัญนะฮะ สำคัญนะครับตัว record ที่ตายจะต้อง push ลงไปในขยะหรือว่าเป็น log file แล้วค่อยมา key in manual ภายหลัง ถูกไหมครับเพราะโปรแกรมนี้รัน5ชั่วโมงคุณจะปล่อยให้มันตายสัก record ได้ไหม ได้แต่ต้องเก็บ log เอาไว้ record ที่เหลือทำงานต่อ ใช่ไหมครับหรือคุณจะรอรันไป3ชั่วโมงครึ่งแล้วตาย record หนึ่งแล้วเริ่มใหม่ เลิกอยู่3 ชั่วโมงครึ่งซึ่งมันไม่มีใครทำอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นต้องลองดูนะครับ คุณจะมองภาพเห็นว่า1 procedure call procedure ใช้ cursor เล่น exception ใน exception มีการ insert ลง log file จำได้ไหมครับ มากมายเลยนะครับ มันเป็นเรื่องเดียวกัน ผมไม่พูดรูปหน้านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดเรื่อง handle exception เล็กน้อยนะฮะ มันก็ไม่น้อยนะฮะนะบทนี้สำคัญที่สุดนะก็คือบทนี้ถ้าไม่ได้เรียนก็คือ ผมไม่ได้เรียน นะครับ handle exception รูปนี้มีการเอา procedure 2 อันเนี่ยมาเรียกไปเรียกมาระหว่างกัน คุณดูนะครับ อันนี้ฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมจะเขียน procedure 2 อัน อันหนึ่งชื่อ procedure 1 อันหนึ่งชื่อ procedure 2 แล้วผมก็จะนั่งเรียกใช้ procedure 1 มาจากโลกภายนอก จากใครไม่รู้จากอะไรไม่รู้ procedure 1ทำงาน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  ถึงจุดจุดหนึ่ง มันจะต้องไปเรียกใช้งาน procedure 2 มันก็เรียก และส่งตัวแปรไปหนึ่งตัว อาจจะมากกว่าหนึ่งตัวก็ได้ไม่ทำอะไร ฝั่งนี้ก็เริ่มทำงานทำงานทำงานทำจนไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ครับ มีจุดจุดหนึ่งครับทำให้เกิด exception ขึ้นมา ด้วยสาเหตุบางอย่าง โปรแกรมทั่วไปที่เราทำใช่ไหมครับ เวลาเกิด exception มันจะมาหาส่วนที่เป็น exception handling ตรงนี้ ใน procedure ตัวเองก่อน ถ้า exception ตรงนี้สามารถดักได้ handle ได้ ก็โอเค มันก็จะกลับมาทำงานที่ไหนครับ กลับมาทำงานภายใต้คำสั่งที่มีการเรียก procedure 2 ก็ทำงานตามปกติ คำถามผมคือถ้าเกิด exception ตรงนี้ handle ไม่ได้ จะทำยังไง มันจะกลับไปที่ไหนที่นี่ หรือไปที่นี่ ประเด็นเป็นยังไง เอาล่ะไม่เป็นไร รูปที่หนึ่งเนี่ยถือว่า handle exception สไลด์หน้านี้หมายความว่า exception เนี่ยใน procedure 2 ที่เป็นสีเหลืองเนี่ย เก่งดักได้ ดูโค้ดชุดนี้ ดูตัวบนกับตัวล่างเนี่ยตัวบนหรือตัวนี้นะครับ เป็นตัวถูกเรียก calling ตัวล่างเป็นตัว caller คือเป็นผู้เรียกตัวบนถูกเรียก ข้างบนนี้นะครับ รับพารามิเตอร์มา 1 2 3 ตัวเป็นแบบ in เขาใช้คำสั่ง insert แล้วเอาค่า sequence เนี่ยก็คือเป็นการเอาค่าจากระบบเนี่ย generate เป็น primary key pname ก็คือตัวนี้ p manager ตัวนี้ p lock ตัวนี้ แล้วถ้าเกิดว่า insert สำเร็จ มันก็จะมีการพิมพ์บนหน้าจอหน่อยนึง แล้วเขาคนนี้เขาดักนะครับเขาก็แบบระมัดระวัง เขาคิดเสมอว่า เฮ้ย ถ้า insert ตัวนี้ error ทำไงวะเขาก็ดักอ๋อ when other ไม่รู้อะมันดักอย่างนี้เลย ให้ปริ้นข้อความบนหน้าจอมา แล้วโปรแกรมฉันก็จะได้จบ จบหรือเปล่า อ่ะดูผู้เรียก เรียก procedure ชื่อ create department procedure นี้จะต้องโดนเรียกอีกทีหนึ่งจากข้างนอก procedure นี้มีการเรียก procedure add department เป็นเวลา 3 ครั้งติดต่อกัน ครั้งที่ 1 มาเรียก add department ส่งพารามิเตอร์ไป 3 ตัว media 100 1008 media 100 1008 insert ลงไปเรียบร้อย ไม่ error exception ไม่ทำงาน record นี้ทำงานได้อย่างถูกต้อง record 2 ส่ง editing ไปเป็น pname ส่ง 99 ไปเป็น p manager ส่ง 1,800 ไปเป็น p lock insert ไม่ได้ สาเหตุเพราะหมายเลข 99 ไม่มีใน p manager เพราะว่า table department กับ employee หรืออะไรเนี่ยมันจะมีการทำความสัมพันธ์เป็น constraint ไว้ ถ้าคุณใส่หมายเลขเนี่ยลงไป โดยเป็นหมายเลขที่ไม่มีอยู่ใน list มันจะ error constraint จะ error นี่เป็นเงื่อนไขของคำสั่ง insert นะ ถามว่า exception ทำงานไหม exception ตรงนี้ทำงานทันที มันจะพิมพ์ขึ้นมาบนหน้าจอว่า pname ขอโทษนะครับอันนี้ error มันเอา pname มาพิมพ์นะมันน่าจะพิมพ์ตรงนี้แทนนะช่างมันไม่เป็นไร มันเกิด exception แล้วกัน เกิด exception ปุ๊บ record นี้กากบาท record นี้ไม่ถูก insert ลงใน table คำถามคือ record ที่ 1 ข้างบนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับมันไหมคำตอบคือไม่เกิดลงแล้วลงเลยคำถามต่อไปคือมันจะทำงานต่อไหมคำสั่งนี้คำตอบคือทำเพราะว่าข้างบน handle ได้ แต่ถ้าเกิดข้างบน handle ไม่ได้ หรือไม่มีการ handle จะตายทุก record เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะพยายามสรุปไว้ว่า ถ้า มีการเรียกแล้วทำงานสมบูรณ์ผ่าน อันนี้ทำงานผิดแต่ handle ได้ โอเค เฉพาะ record นี้ถูกยกเลิก มันยังขยับมาทำคำสั่งถัดไปได้ กรณีนี้เราเรียกว่า procedure ที่ถูกเรียกมีการ handle exception ได้ คำถามถัดไปคือถ้ามัน handle ไม่ได้ มันจะเป็นยังไงล่ะ ก็คือรูปนี้นี่เอง รูปนี้ก็คือเหมือนโจทย์เมื่อกี้นะ อันนี้มันเรียก procedure 2 ใช่ไหมครับ procedure 2 จุดนี้เนี่ย ทำให้เกิด exception ระเบิดขึ้นมา มันพยายามวิ่งมาทำที่นี่ ไอ้นี่เขียนโปรแกรมไม่ดี ดักไม่ได้ ดักไม่ได้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ถ้ารูปเมื่อกี้นะครับ ถ้าคุณจำรูปเมื่อกี้ได้ มันจะวิ่งมานี้ แต่รูปนี้นะครับ มันแทบจะร้องไห้ครับ มันจะวิ่งมาตรงนี้ มันจะวิ่งมาหาส่วน exception ของผู้เรียก เพราะว่าตัวถูกเรียกมันดักไม่ได้ ก็ไปหาผู้เรียก ผู้เรียกก็พยายามดัก นะครับ เกิดอย่างนี้ ถ้าผู้เรียกพยายามดักก็ยังพอทน ถ้าผู้เรียกไม่ดักด้วย เป็นอย่างนี้นะ นี่เหมือนเดิมนะครับ ก่อน ต้นทางนะครับ record นี้จริงๆมันจะทำงานได้ record นี้จะทำงานไม่ได้ เพราะว่าข้างบนเนี่ยไม่มีการดัก exception ผลที่ตามมาคือ เมื่อ record ดักไม่ได้ record บนที่เคยทำงานได้ จะเปลี่ยนสภาพเป็น ถูกยกเลิกไปด้วย อันที่สามไม่ต้องพูดถึง แม้คุณจะถูก ผมก็ไม่ทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ call procedure ที่มีการเล่นกับ database transaction ตัวบนต้อง handle ให้ได้ ต้อง handle ให้ได้เป็นหลักนะครับ Remove procedure ถ้าเขียนแล้วเน่ามากเลยนะจากลบทิ้งคำสั่งง่ายๆนะครับ เข้า log on เป็น DBA หรือ log on เป็น user ผู้เขียน procedure นั้นนะครับ ใช้คำสั่ง drop procedure ตามด้วยชื่อ procedure หมดเลยทีนี้หมดละ ถ้าคุณไม่ได้ backup source code ไว้ ก็คือหมดแล้ว ไม่เหลือ ถ้าต้องการดู source code นะฮะ วิธีการแบบง่ายๆนะฮะ ตรงไปตรงมา เขามี dictionary ตัวหนึ่งครับ ก็ชื่อว่า user_source คุณก็ใช้คำสั่ง select text Where name เท่ากับ name นี่คือชื่อ procedure type เท่ากับ procedure ก็คือคุณเขียน procedure เพราะว่าคุณใช้คำสั่ง create procedure แต่ว่าที่สำคัญนะครับ ตัวอักษรตรงนี้ 2 ตัวเนี่ยต้องเป็นตัวอักษรนะ ตัวใหญ่ ถ้าคุณเขียนตัวเล็กนะครับ มันจะหาไม่เจอ สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอคือ source code ของ procedure คุณจะถูก copy ออกมา ถ้าคุณเขียนแล้วคุณไม่ encrypt เนี่ยผมใช้คำสั่งนี้แล้วผมเอาหมดเลย ผมเห็นหมดเลย นะครับ ค่าคงที่ค่าตัวแปร ถ้าเกิดผมเป็นคนไม่ดีนะ ผมว่า source code คุณขึ้นมานะแล้วผมแก้ทีหนึ่งนะแล้ว compile กลับให้คุณ compile แบบไม่ error ด้วยนะครับ แต่ว่าผมแก้ source code คุณให้แบบขึ้นเงินเดือน10%เหรอ ขึ้นมาสัก50%เลย ก่อนมันขึ้นเงินเดือนนะ run report ขึ้น10ใช่ไหมขึ้นไป12ก็ได้ใครจะรู้วะ เขียนโปรแกรมปัดเศษสลึงก็ได้ ปัดเข้าบัญชีตัวเองก็ได้ อะไรมันทำได้ทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมครับ ต้อง encrypt แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ encrypt ก็เห็นกันอย่างเงี้ย โล่งๆโจ่งแจ้งน่าดู นะครับ ขาย database ให้เขาส่งนี้ให้เขาลูกค้า copy หมด นะฮะไม่มีอะไร โอเค คุณก็ลองตอนก่อนทานข้าวนะครับ เราก็ลองทำแลบกันยาวๆแลบ บทที่มันชื่อ lab solution 2 นะครับ lab บทนี้นะครับ คุณจะต้องมี source code จากเครื่องผมเนี่ย ถ้าเกิดใครยังไม่ copy นะครับ ถามเพื่อนนะครับ แล้ว copy ไปเพราะว่า คุณจะเขาไม่ได้ให้เขียนนะฮะเขาให้หัดทำ คืออย่างนี้นะครับ บทที่2ก่อน คือโจทย์เนี่ยมันอธิบาย แล้วมันให้คุณ open source code ขึ้นมา ชื่อว่า solution underscore 0 2 0